แน็กแต่งเพลงดีมาก ในอนาคตน่ะ ในอนาคตแน็กวรุษอาจจะได้เป็นครูเพลงประจำค่ายด้วยซ้ำ ดูทรงแล้ว แต่งเพลงดีมาก ต่อไปนี้ไม่ต้องไปจ้างใครแต่งแล้ว ให้แน็กวรุษแต่งเลย ถ้าแต่งดีขนาดเนี้ย โอ้ เมื่อคืนนางโทรมาหาบอสว่า นางจะแต่งเพลง แล้วส่งมาให้ฟัง ภายไม่กี่ชั่วโมง ทุกอย่างก็ได้ฟังหมดเลย เร็วมาก เร็วมาก แต่งเพลงเก่งมาก อนาคตไม่ต้องจ้างใครแล้ว เอาคนของเราเองก็เก่งสุดๆละ จริงๆอีหลีพี่น้อง บอกอีหลีแล้วล่ะพอเห็นครั้งแล้ว โอ้ เก่งเว้ย ความสามารถก็มี คุมร้องเพลงก็ได้ ชื่นชม ชื่นชม เรามีบุคคลที่เก่งละอยู่ในมือเราละ อนาคตคุณแน็กได้เป็น อนาคตคุณแน็กวรุษได้เป็นค่ายครูเพลงประจำค่ายแน่นอน ดูดวงไว้ ดูดวงแล้ว แกมมี่เขามีคู่สลาวเขาก็มีคู่กันดิ คู่แน็ก แล้วนางเรียนด้านนี้มาโดยตรงอ่ะ แล้วเขาประสบการณ์เขามันเยอะ ต่อไปโตเกียวก็ไม่ต้องจ้างใครแล้ว จ้างนี่แหละ ครูแน็กนี่แหละแต่งเลย จริง ข้อเสียคือเวทีตั้งช้าและผลเสียมัน ผมจะพูดให้ฟังเรื่องเวทีตั้งช้าเนาะ คือเวทีมันมีปัญหา ผมส่งเวทีหลักผมส่งแก้ไข บอกตรงว่ามันช้า การตั้งเวทีผมเนี่ยคือแต่ละวันนี่เครียดมาก ก็เครียด คอยเครียดก็มู เพราะมันเป็นผู้ใหญ่บ้านที่แน่เป็นเจ้าของวงมาล่ะ คอยผู้เครียดก็มู ยางห้นอยู่มัน เป็ดหน่อย น่ารัก ยางห้นอ้อมห่านอยู่ แต่ละมือห่านต่างบ่แล้ว แต่ว่างานวันที่จะถึงนี้ 28 นี้ 28 29 นี้ ยังไงก็ตั้งเสร็จเร็ว เพราะว่า มีการวางแผนใหม่ แต่ว่าเวทีจริงเราอะ จะมาวันที่ 2 อันนี้ผมใช้เวทีสำรอง เวทีมันมีปัญหา ตั้งเวทีเสร็จเร็วหน่อยนะคะแสดงดึกไปคนจะเบื่อรอนาน ก็พยายาม บอสกินข้าวกับใครคะ น้องบาส นาตีบอยู่มานี่แต่น้องบาสขับรถให้ นั่นล่ะ นาตีไปหาแฟน บาเนียน เวทีมันต่างศาสตร์ เขาก็มีความเครียดอยู่แล้วก็มีความกดดันอยู่ แต่ว่ามันมีระบบระเบียบที่มัน บุคลากรหลายฝ่าย ที่มันต้องแก้ไข มีการปรับเปลี่ยนอะไรมันช้าก็เอาออก แต่ว่าจริงๆ จะมีชินจังเข้ามาช่วยในการ รัดแรดเกินรัดแรดในการตัดติดตามมันเร็วขึ้น แต่มันเป็นปีแรกมันไม่ลงตัวบอกว่าไม่ลงตัวเรื่องเวทีไม่ลงตัวเพราะว่าคนไม่ลงตัวคอนวอยก็ไม่ลงตัว ไม่ลงตัว นักแสดงพร้อมทุกอย่างแต่ว่ามันจะช้าเพราะว่าเวทีเพราะว่าอย่างที่บอกมันยังไม่ลงตัวมันต้องใช้เวลานิดนึง เพราะมันยังไม่ชำนาญมากในเรื่องของการติดตั้ง จริงๆอันนี้พูดมาแต่ว่า ภายในไม่กี่วันนี้จะต้องชำนาญแล้ว เพราะว่าจะไปงานกรุงเทพเดือนหน้าก็เต็มเดือน ออกทัวร์กรุงเทพ ผมก็เลย แบกรับอยู่ในเรื่องเวลาเวทีตั้งช้าอะไรเงี้ย แต่ข่อยก็ยืนอ้อมห้วนนี่หันหลังข่อยก็ห้วนผู้เดียวข่อยอยู่หันหลังพี่น้อง บอกแล้วไผก็บ่ได้หายคนหายก็บ่ได้ แต่เข้าใจอยู่ว่า FC กับชีวิตนั่นนี่นู่นตั้งช้า ก็สิรับเอาก็สิแก้ไขเอาแต่ว่า ตั้งช้าจริงนะ ประมาณ2 ครั้งที่เกิดขึ้น ก็ที่ น้ำโสมไม่ใช่ ที่ไอ้อะไรนะ ภูเรือ ตั้งช้า แล้วก็ ล่าสุดที่อยู่บ้านแม่หนองสารคามก็ตั้งช้า มันมีบางอย่างพูดไม่ได้คือไม่ได้ใครไม่ออก ก็ต้องแก้ไขต่อไปเนาะ มีบางอย่างบอกอะไรแล้วว่าระบบระเบียบมันเป็นเรื่องของภายในแต่ว่า ผมก็จะแก้ไขมันดีที่สุดจัดแจงบริหารจัดการมันดีที่สุดแต่ว่าการแสดงเราเป๊ะอยู่แล้ว การแสดงเราพร้อมเพียงแค่ว่า บางอย่างแล้วช่วงนี้งานวงใหญ่พี่หนุ่มจะต้องออกงานด้วยทุกงาน ครับเพราะพี่หนุ่มแกจะชำนาญเรื่อง ระบบต่างๆเพราะพี่หนุ่มไม่อยู่น้ำวงหมอลำมาตั้งแต่น้อยเราสิหูจักเบิดไม่อันนี้เราสิหูจัก ให้เราไปว่างไว้ให้มันดีๆ ถ้าหนุ่มไปเนี่ยหายห่วงบอกเลยเสียงบ่มีเบิ่มบามบ่มีนั่นบ่มีนี่ ชัดแจ๋วพี่หนุ่มนี่ ชัดแจ๋วเลย ไม่กินเท่าไหร่วะมาเบิดแล้วบ่เนี่ย ก็ยังสั่งต้มขาไก่ไปมันเบิดมันบ่
ให้ฉันไม่ได้
เดี๋ยวหลามไร มีของหวานยังไม่กินบ่ ใช่ค่ะเอ้ย แมนไม่ที่มันใหญ่ขึ้นพี่น้อง บาเนียน ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะเราก็แก้ไขกันไป แต่งานปีนี้เข้ามาเยอะมากพี่น้อง ไม่คิดว่างานจะเข้ามาเยอะขนาดนี้ พอกางแผนที่ให้เจ้าภาพดูนะไอ้กางแผนที่นะกางตารางงาน แผนที่พนะเขาป้าเขาดงแล้ว บางอย่างเป็นเรื่องภายในใช่ บางอย่างมันก็พูดไม่ได้พี่น้องก็แก้ไป การผิดพลาดของทีมงานเรามันก็พูดไม่ได้มันก็เป็นการประจานของทีมงานเราเองไม่เอาเราเอา save กันเองดีกว่า เรา save ใช้รถฉากเวที ใช้รถยกเหมือนใช้รถยกฉากช่วยเวที ปีนี้อย่างที่บอกว่าเราทำเท่าที่ก่อนคือเรามาเร็วมากทุกอย่างมันเร็วไปหมด ทุกอย่างมันเร็วไปหมด เติบโตเร็วไปหมดเนอะบองานเข้างานเข้างานเข้า แต่ที่เราคิดไว้น่ะเราก็ไม่ได้คิดว่างานมันจะเข้าเยอะขนาดนี้ เนอะบองานมันเข้า กลางตารางงานออกมาสมมติว่าเดือนมีนาเนี่ย ข่อยว่างมาผมวางไว้ผมจะปิดเอง10งานและ20งานผมจะเจ้าภาพปิดเอา เนอะบอ ผมจะปิดวิกนี่คือ เดือนนึงมี30วัน ผมจะกินเอง10วันผมจะจัดเอง ผมจะเอาเอง10วันนอกนั้นแบ่งให้เจ้าภาพ20งานในการจัดขายบัตรแต่ละอำเภอ ผมแบ่งให้อย่างนั้น ตัวเองอย่างน้อยตัวเองอย่างน้อย10คิวต่อเดือน จะจ้างตัวเองจะจัดเองจะเอาเงินเองแต่ว่าอีก20คิวเนี่ยเจ้าภาพบาทที่เนี่ยมันเต็ม30วันเจ้าภาพ ผู้จัดเนี่ยได้มาขอแบ่งเอาดิแบ่งเอา10แบ่งกับพี่ในยัก3คิว พี่จัดตัวไปจ่ายตั้ง7คิวกับพ่อหล่าพี่จะเอา3คิวแบ่งไอ้เนี่ยแบ่งเอ่ยเนี่ยก็ได้แบ่งให้เพื่อน อีหลี มันเป็นอย่างนี้เนี่ยระบบค่อยน่ะ คือแต่ละเดือนน่ะ ทุกเดือนผมจะปิดเอง10วันต่อเดือนผมจะตั้งปณิธานของตัวเอง1ปีวิคืออะไรสบายใจ เรื่อง อะไรต่างๆ กำไรกันล้วนๆแต่ว่า2ไปปิดไปเจ้าภาพจ้างไปนี่1เขาสิสบายแล้วยังถ้าเกิดเจ้าภาพจ้างไปใช่ไหม ปิดไปปิดวิกผู้จัดจ้างไปปิดวิก เขาเราสบายเรื่องหนึ่งไม่ต้องประสานงานเรื่องอะไรไม่ต้องคุยเรื่องตำรวจไม่ต้องคุยเรื่อง สหไม่ต้องคือเขาจัดหมดเลยเราก็แค่ไปแสดงแต่ถ้าเกิดเราเตรียมงานเองเราต้องมี connection ตำรวจ ขอใช้เสียง ปกครอง ต้องมีคนไปเดินเรื่องอ่ะ แต่ว่าผมก็ทำไว้เดือนละ10คิวทีเนี้ยเจ้าภาพเพิ่นก็อยากจัด เพิ่นก็มาแบ่งเอาข่อยก็เหลือ7แน่ข่อยก็เหลือ6แน่ ก็เป็นคนใจอ่อนอยู่แล้วพี่น้องเพิ่นขอก็ให้เพิ่น ตอนแรกว่าสิฟาดหนักกินเรียบๆคนเจ้าของ10คิวนี่ไปตามอำเภอของเมืองต่างๆนี่ ว่าสิฟาดเอาเน้นๆ ก็เหลือเดือนละ4เดือนละ5เดือนละ7ก็มีเพราะเพิ่นเอาไปเพิ่นฮู้ว่าเอาไปแล้วมันได้เงินเพิ่นก็สิเอาไปแม่นบ่ เหมือนล่าสุดไปเลยนี่ก็มาทำสัญญาอยู่หลังเวทีก็มาจ้างอยู่หลังเวที มาดูเปิดวงแล้ว พี่ไม่ได้เน้นอะไรพี่เน้น กระแสมันดีประมาณสิคือคนมาเบิ่งหลาย เขาอยากได้เงินเนาะการจัดงานคือการได้เงินเขาก็อยากได้เงินมาล่ะ ไอ้ห้องมันกับคนใจดีอยู่แล้วแบ่งมาเลยพี่เอาพี่ไปพี่แต่ว่าโควต้าผมมี10คิวนะ ผมมี10คิวนะพี่แล้วที่เหลือเป็นของเจ้าภาพเป็นงานเล็กงานน้อยงานใหญ่แต่ผมเอง10คิวไม่พี่ขอ3คิวขอร้องขอร้องปีหน้าพี่จะเอาเยอะๆข้าว่าปีหน้าพี่จะเอาเยอะๆ มันก็เลย ฮะ ก็เลยฮะอ่ะให้ไปเลยครับพี่ เข้าใจดีอยู่แล้วพี่น้องย้อนเอาเพิ่นมาปีหน้าเพิ่นจะจ้างหลายๆ เพิ่นขอแบ่งข่อย <laughs> นี่แหละคือตัวเกมมิสิเป็นแบบนี้ในฤดูแบบปีนี้แล้ว งานไหนที่ไม่มีพ่อน้องบีท งานไหนที่ไม่มีพ่อน้องบีท ก็ไม่จ้างก็ไม่เอา ต้องมีข่อยทุกงานต้องขึ้นไปที่ทุกงาน เนาะงงกับเรื่องเวทีเดี๋ยวที่ผมกำลังจะแก้ไขให้อาจจะมีงานช้างานเร็วแต่จะแก้ไขให้เร็วที่สุด หนึ่งบุคลากรเรามัน เกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นเร็วมากแล้วมันมีปัญหา เรื่องการ เหมือนกับว่าผมนี่ไม่ได้ไปงานใช่ไหมแล้วเวทีมันตั้งเนี่ยผมไม่ได้ไปยืนคุมไงมันมีคนอีกคนหนึ่งที่คุม เราก็เลยเป็นการสื่อสารที่ยังไม่ชัดเจนผมก็เลยให้ชินจังอ่ะเป็นแผนกชินจังอ่ะ ครูชินจังร้องเพลงด้วยเป็นแผนกเล่นตลกด้วยแล้วก็แผนกดูแลฉาก ดูความเรียบร้อยของ ดูความเรียบร้อยขององค์ประกอบเวที เครื่องเสียงไฟ จอ บอสเห็นเมนใครบอสใครที่ตามมาอยู่ฟินแลนด์เห็นครับผม บ่าวออดดี้อย่างนี้ บอสปล่อย Remember Forever ออกสาธารณะ ให้ดังติดหูทั้งประเทศไปเลยค่ะ ก็อยากจะบอกอยู่ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็บอกน้องๆว่าทำดีที่สุดทำจากใจ เหมือนทำเพลงเนี่ยทำจากใจทำจาก ใจ ทำจาก ก้นบึ้งของเขาออกมามันจะออกมาดีมาก ตอนนี้โอเคออกมาดีมาก มากมองว่าพ่อน้องบีท ถ้าพ่อน้องบีทไม่ไปออกงาน คนก็ไม่จ้าง ทีเนี้ย EP ที่61เราแสดงที่ไหนดูได้กี่วันใครจำได้เอาทวนความจำก่อนจะได้ไม่ต้องถามอีก FC มาถามหลายหลายคอยก็ตอบว่าไหวยังเถอะ EP ที่61รับชมได้2วัน ที่ไหนบ้างมา ที่ไหนบ้างจ๊ะ ที่ไหนบ้างจ๊ะ เขาฟังบ่พูดเข้าใจฟังบ่พูดเข้าใจ เรื่องงาน เรื่อง สุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์EP ที่61ดูได้2วัน และเราจะได้ร่วม ชมผลงานของครูแน็กกับน้องยูริ ที่จะ ผ่านผลงานเพลงนี้ผ่านผลงานโชว์นี้ มาให้สู่พี่น้องประชาชนคนไทยเราได้รับฟังกัน นะครับได้รับฟังรับชมกันว่า เด็กโตเกียวเรามีความสามารถนะเว้ย มัน เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ มีความกระตือรือร้น กับบุคคลของ สำคัญของประเทศ พี่น้อง เรามองข้ามไม่ได้หรอกเขามองข้ามไม่ได้ เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือเป็นคนบุคคลสำคัญของชาติเป็นแม่ของแผ่นดิน เราต้องตอบแทนแผ่นดินตอบแทนบุญคุณของท่านโดยการอะไรล่ะหนึ่ง ผลงานเฮาก็เฮ็ดให้คนประจักษ์ว่า สิ่งดีๆของเพิ่นเฮ็ดไว้นี่เฮาเอาออกมาให้คนเบิ่งออกมาให้คนฟัง เปิดวิทยาฉายก่อนคอนเสิร์ตก่อนจะเล่นคอนเสิร์ตนี่เราฉายไปเลย VTR คุณงามความดีของท่านที่ท่านสร้างไว้อันบ่ล่ะเพิ่นสร้างอิหยังไว้ในความดีเพิ่นน่ะเบิ่งรุ่นใหม่เฮาต้องเบิ่งสินะ หาโฆษกประจำเวทีค่ะ คือมัน จำเป็นต้องหาแต่ผมไม่รีบร้อนพิธีกรเนี่ยเพราะสกายก็เป็นได้อยู่ยูเอน้ำอูนก็เป็นได้อยู่ แต่ว่ายังต้องใช้เวลาใจเย็นนิดนึง บอกเราก็อยากเห็นเนาะเสียงงูเสียงเขียดผมอยู่คาเฟ่ พอดีว่าวันนี้ผม งานเลื่อนเมื่อวานวันนี้เด็กน้อยโตเกียวก็พากันกลับบ้านหลายคนอยู่แล้วเขาจะกลับมาพรุ่งนี้ แต่เด็กบางคนที่อยู่อ่ะเขาไม่มีรถกลับบ้านไม่มีเงินกลับบ้านผมก็จะให้เขาขึ้นฟรีขับวันนี้ ให้เขาไปเต้นเอาเงินฟรีขับคนละ500คนละ500 600ไปเต้นเอารวดใครก็บ่มีงาน ขอให้กุศลรอ อย่าลืมจด อะไรอ่ะ อยากดูเต็มเพลง นะครับ แล้วก็ฝากแฟนคลับด้วยนะ บัตร EP 61 ราคา109 บาท ซื้อที่เดิมเลย จิ้มลิงก์เลยที่เดิมที่เก่าที่เดิมเลย แต่มันมีอย่างเดียวมันจะมีอันนี้ มันจะมีอันนี้โชว์
ไม่ได้ติดออกเลย
เอาหรอมันไม่ให้ตีออกที
โอ้ซีเรียส
เอาต้องจ่ายมันบ่ กระจังจ่ายมันคุ้มอยู่แล้วหรอ เสียงเขียดโดนงูรัดนะคะนั่น อย่างกระซังเขาอยู่คาเฟ่เขาปลอดภัยอยู่ดอกพี่น้อง เขาอยู่คาเฟ่ค่าหยัง
มีคนตรงครับ
อันนี้เป็นหมองเขานั่งถึงมาแรงนี่ เห็นบ่แคมปิ้งเห็นบ่
แคมปิ้ง โฟกซอง
เป็นหยังเขาแคมปิ้งแค่หยัง นั่นแหละพี่น้องก็เลย เรื่องเวทีเนี่ยผมจะปรับปรุงให้แล้วก็จะรีบแก้ไขให้แต่ว่าบริบทของงานมัน เป็นอย่างนี้จริงๆคือสโคปให้มันใหญ่มากขึ้น วงมันใหญ่มาก แล้วทุกอย่างใหม่หมดสมาชิกเรามันใหม่หมด มันไม่เหมือนที่เราแบบ เขาเรียกอะไรมืออาชีพทำกันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยแต่พอเรามาจับใส่กันน่ะ พอเปิดออกมาน่ะมันมีบางอย่างมุนมันมีอย่างบางอย่างมุนเราต้องแก้ไขไม่มีอะไรดีเต็มร้อยอยู่แล้วแต่อันไหนมันหมุนต้องรีบแก้อันไหนมันยงมันเยียงกันซื้อแล้วค่ะหน้างานเท่าไหร่140ครับ บัตรผมอ่ะ ถ้าผมจัดเองอ่ะ140หมด ถ้าผมจัดเองอ่ะ140หมด เพราะว่าต้นทุนมันสูง ต้นทุนสูง กลัวแทนพะนะกลัวแทน บ่มีดอกพี่น้อง เรืออยู่ทั้งหัวเฮา เรื่องเวทีจริงๆเรามองว่าถ้าเล่นได้ทันเวลาถือว่าไม่ช้านะคะอย่าอิงคนดูว่ามาเต็มแล้วยังไม่เสร็จ บางที่เป็นอย่างนั้นด้วยบางมี วันนั้นน่ะ คนมาเร็วด้วยวันที่ว่าอยู่ สารคามคนมาเร็วแล้ว มันก็เลยเหมือนตั้งช้าแต่จริงๆแล้วเราช้าแค่15 นาที พอคนมาเร็วอีหลีเหมือนกันนะคนมาเร็ว2 ทุ่มเต็มหมดแล้ว คนเป็นหมื่น คนเป็นหมื่น อะไรหยุ่มกันอะไร FC เฮาจังอย่างเนาะ บ่มีหยังกันยุ่มกันเอง ยุ่มกันเองฆ่ากันเองเขาบ่เขาก็โอ้เนาะแฟนคลับเพื่อนรุนแรง เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยทุกอย่างจะจัดขึ้นให้แบบอย่างดีครับทุกอย่างจะจัดขึ้น ให้อย่างดี เป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างจะจัดขึ้นให้เป็นอย่างดีแล้วคำว่า ผลงานของครูแน็กนี่จะรอดูเลยว่าเป็นแบบไหนแต่ผมได้ฟังเป็นเพลงแล้ว รอพ่อน้องบริสขึ้นเวทีทุกเวที ก็ ฝากอุดหนุนบัตรด้วยนะครับเป็นงานผมเอง แต่บางทีถ้ารู้จัก จริงๆแล้วอ่ะ อันนี้เพจค่ายเนาะ เราพูดอะไรเรามาพูดเรื่องงานเราถ้าเป็นช่องส่วนตัวบอสจะพูดเรื่องส่วนตัวบอสจะพูดเรื่องนั่นนี่นู่นตลกโปกฮาแล้วแต่ถ้าเป็นช่องงานอันเนี้ยบอสจะพูดเรื่องส่วนตัวนะครับ ถ้าเกิดช่องอันค่ายบอสจะพูดเรื่องค่าย แต่เกิดช่องส่วนตัวแต่พูดส่วนตัวอันนี้คือช่องค่ายจะพูดถึงเรื่องงานค่ายงานที่เกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกเราจะไม่พูดถึงงาน เพื่อนฟรีแลนซ์บ้าๆบอไม่เอาอันนี้พูดถึงว่าบริบทของงานแสดงเราค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราตรงนี้ ถ้ารู้จักจังหวะในการคอมเมนต์ถามหาคนนั้นคนนี้ก็ บอกเรื่องค่าย บอกเรื่องงานบอกเรื่อง การแสดง ต้องแบ่งออกไปที่เรามองคันคอยบอกเรื่องช่องข่อยส่วนตัวข่อยก็จะไปบอกเรื่องส่วนตัวข่อยก็บอกเต็มที่มันลำจำใจข่อยคืออย่างหมู่บ้านนี่ไลฟ์เมื่อวานไลฟ์3 ชั่วโมงช่องเพื่อนฟินแลนด์ TikTok ส่วนตัว แต่ในช่องค่ายก็ ควรพูดเรื่องค่ายเนาะต้องจากกาลเทศะหน่อยบางที เพราะ FC บางคนเขาก็ไม่ต้องการที่จะรู้เรื่องส่วนตัวเพื่อนฟินแลนด์ถ้าผมไลฟ์ค่ายแสดงว่า FC ของศิลปิน เข้ามาฟัง FC ของ ซีแกมยูริลีโอคือตรงนี้จะเป็นเรื่องของตรงนี้ ถ้าเรื่องส่วนตัวก็ค่อยไปอีกช่องหนึ่งก็ได้มันจะเป็นแบ่งกัน มันจะเป็นแบ่งกันไหม มันนึกออกบอกว่าอันนี้ช่องค่ายจะไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าเกิดเรื่องส่วนตัวก็จะ ประมาณช่องเพื่อนฟินแลนด์ TikTok เพื่อนฟินแลนด์ Facebook ที่ติวุฒิบาลุน เนื้อวะ แต่อันเนี้ย ผมไม่อยากพูดส่วนตัวเยอะเพราะอะไรมันเป็นช่องค่าย ที่คนติดตามเป็นส่วนกลางส่วนมากอาทิเช่น แฟนคลับทั่วไป แฟนเพลงทั่วไปที่จะไม่ใช่ ฉันมาดูช่องค่ายเพลงโตเกียวฉันไม่ได้อยากอยู่เพื่อนฟินแลนด์ฉันอยากอยู่ซีเกียมฉันอยากอยู่ยูริฉันอยากดูลีโอจังอยากดูครูจูนนี่อยากดูกล้วยอยากดูแม่ ดอกรักจัง ก็สิไหม มันเป็นอย่างนั้นเถอะพี่ อันนี้ตรงนี้นะนี่มันเป็นช่องหลักมันเป็นเหมือนช่องทีวีที่ทุกคนรวมมาอยู่ตรงนี้ที่เขาไม่ได้แปลว่า อยากดูผู้ใหญ่ฟินแลนด์แต่ว่าอยากฟังเรื่องผู้ใหญ่ฟินแลนด์เล่าถึงใครบ้าง คนในค่ายนี่คือกาลเทศะที่ถูกต้อง แบ่งแยกชัดเจนในการ สื่อโฆษณา ในการ present ในการ บอกเล่า จะไม่พูดถึงตึงดึงดึงเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้อินอะไรกับเพื่อนฟินแลนด์มากเขาอาจจะอินกับลูกๆในโตเกียว เดี๋ยว ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันก็จะเป็นตีกันนั่นสิบางคนก็มาถามฟังเรื่องอัน เวทีคือต่างซาแท้ บอสบิ๊กจัดงานอยู่ไหนแน่ มีงานอะไรยังไงอัปเดตงานถึงยกเลิกหลายบางงานเลื่อนหลายอะไรอย่างนี้ ไปแบบนี้แต่ไม่ได้มาอยากฟังว่า เพื่อนฟินแลนด์ อันนั้นอันนี้นะอันนี้นะอยู่นะบางคนเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมเข้าใจบริบทของทุกๆคนดิ ผมเลยเข้ากับทุกคนได้ จะไม่มานั่งพูดเรื่องส่วนตัวเพื่อตรงนี้เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของเราพื้นที่ของเราคือช่องผู้ยานฟินแลนด์ ที่จะพูดบ้าๆบอๆจะพูดถึงเรื่องนี้ได้ อันนี้ต้องพูดแบบเป็นการเป็นงานหน่อยช่องค่ายเนาะทำงานทำการ ช่องหลัก คอยมาฟังข่าวสารจ้าว่าอยากรู้ส่วนตัว มันก็ นั่นล่ะ เรื่องง่ายๆที่ควรคิดได้ บอสมีเวลาว่าง ก็ปรับเปลี่ยนสีผม ได้ครับ เดี๋ยวไปว่างก่อน ว่าได้อยากเฮ็ดอย่างกับผมพี่น้อง เฮ็ดหลายๆช่วงนี้เฮ็ดสีหลายมันอันนั้น เดี๋ยวมันกระดำต้นกระดำไป ใครบอกให้มาซีเรียสเรื่องผม เสื้อผ้าหน้าผมนี่ผู้ยังฟินแลนด์นี่ ไม่ไปซีเรียส แบบทำอะไรให้ก็เอาแม่เนี่ยบ่ เป็นคนเรื่องมาก แต่คนที่เรื่องมากเรื่องผมเนี่ยวันนี้เมาศิลปินก่อนเมาศิลปินโตเกียวก่อน คนที่เรื่องมากเรื่องทรงผมมากที่สุดในค่ายเท่าที่บอสเห็นนะคุณครูชินจัง นางจะ ช่างผมจะทำให้นางเสร็จแล้วแต่นางจะไม่เสร็จนางจะไปส่องดูกระจกแล้วก็จะมาแก้ผมแก้นั่นแก้นี่อันนี้เมานางเมานาง เมานางเมานาง ครูชินจังเนี่ย เราจะเป็นคนมักแก้ผมไม่เป็นคนมักแง่งคิงอย่างของ แง่งก็จะขึ้นทางในนี้แง่งคิง บางวันอ่ะผมแต่งหน้าเสร็จผมไม่ได้แง่งคิงเลยผมออกขึ้นเวทีเลย เพราะหนาเทียมมันหลายอย่างเนาะบ่มีอะไรมาแง่งคิงอย่างของ โอ้คุณชินจังนี่แง่งคิงบักคัก บอดบ้างไปหา แง่งคิงบักคัก นาเนี่ยโอ้ต้องแบบนั้นแบบนี้ดิโอ้ยจะเป็นเพื่อนคักเนาะ แล้วอันบัดมองภาพกลับกัน มองภาพกลับกันกับผู้ยันฟินแลนด์อันนี้มองกลับกันเนาะ มองกลับกันก็คือ ผมเป็นคนที่ง่ายๆกับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนเขาซีเรียสจริงๆอันนี้เข้าใจว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรมันความมั่นใจของคนเนาะ แต่พูดถึงว่า ความตลกของตัวเองไหม ไม่ค่อยเรื่องมากอะไรเงี้ย เรื่องราวอะไรเงี้ย บอดหนวดมารับชมสิบอดหนวด บอสโนส กับบอสคนมั่นใจตัวเองสูง มันแปลว่าคนที่ไม่ส่องกระจกคือเป็นคนที่ไม่เป็นคนมั่นใจหรอ ไม่นะผมเป็นคนง่ายผมเป็นคนง่ายๆหรือเปล่า ใครเป็นคนง่ายๆหรือเปล่า ใครเป็นคนง่ายๆ ง่ายๆได้ใจความ เขายัง เข้าใจคนที่ชอบถามหาคนนั้นคนนี้ ถามหาดีดี ดูคิวงานอยู่เจ้าภาพก็โทรมาจ้อมาจ้ำมาจ้อมาจ้ำจะจ้างแบบโอ้โหงาน